สวัสดีจ้ะเพื่อนๆพี่น้องเบิ้ง ยายsisiสิพามาคั่นส้มผักจ้ะ ผักกาดจ้ะผักกะหล่ำนะพี่น้อง เพื่อนๆนี่ผักกาด กะหล่ำปีนะจ้ะ นี่กะหล่ำปี กะหล่ำปีแนวนี้แหละจ้ะกะหล่ำปีบ้านเฮาเนี่ยเห็นบ่นี่ กะหล่ำปีนี่แหละจ้ะ หั่นล้างแล้วเฮาก็มาคั่นใส่เกลือจ้ะอันนี้ยายsisi หั่นแล้วก็ล้างแล้วมาคั่นจ้ะคั่นใส่เกลือ ใส่เกลือหลายๆพี่น้อง นี่คั่นจ้ะคั่น คั่น นี่คั่นได้สมคนนี้แล้วจ้ะแต่ว่ายังบ่ทันเข้ากันดีปานใดนี่ ยายsisiคั่นไปแล้วจักหน่อยนึงแล้วกัน สมผักจักหน่อยนึงแล้วจ้ะเห็นบ่ เอาแบบรวดรัดตัดตอนนะจ้ะบ่ต้องเสียเวลาอีหยัง <laughs> หั่นผักก็บ่ต้องเฮ็ดให้เบิ่งยากดอกเนาะจ้ะเนาะหั่นผักซื่อๆเห็นบ่ นี่เอาคั่นได้คั่นผสมคันนี้ก็สิเอา หอมใส่น้ำจ้ะ นี่ หอมอยู่นี่จ้ะนี่ หอมแบงนั่นแหละจ้ะหอมแบงหอมบัวฝรั่งนี่แหละจ้ะ ใส่ไปจ้ะ เมื่อเช้านี่อัน หุงข้าวแล้วก็เอาน้ำ มันน้ำเข้ามาน่ะจ้ะพี่น้อง น้ำเข้ามาน่ะ เอาไว้แล้วเลยต้มไว้แล้วจ้ะ สูตรนี้น่ะ เอาน้ำเข้ามาต้มให้น้ำมันสุกจ้ะ ให้น้ำมันสุกเวลาเขากินหยังค่อยท้องสิบ่เสียจ้ะ สูตรนี้ นี่เขาก็มาดัดแปลงเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาดัดแปลงเอาจ้ะสูตรบ้านเขาเพิ่นก็ใส่น้ำเข้ามาธรรมดา แต่ว่าสูตรยายsisiนี่ก็ไปเบิ่งของเพิ่นมาแล้วจ้ะ <laughs> แต่ว่าเอามาเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วมันแซ่บมันจับจ้ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดมาเฮ็ดกิน ก็เลยแซ่บเพราะว่าเขากินแล้วเขาบ่ได้คิดได้เคียงว่าน้ำมันสิ ส้มเฮ็ดให้ท้องเสียนะจ้ะเขาก็ต้มน้ำเข้ามาเขาก่อนต้มให้มันเย็นค่อยมาใส่อันนี้ต้มไว้แล้วจ้ะต้มไว้จนเย็นแล้วล่ะ เขาก็คั่นไป เห็นว่าพี่น้อง เขาใส่อันนั้นนั่นผักต้นหอมไปแล้วเขาคั่น คั่นจนว่าน้ำหืนมันออกเลยจ้ะ คั่นจนว่าน้ำหืนมันออกจนว่ามันเป็นน้ำอุจุนะจ้ะ แล้วเขาก็ค่อยไป ล้างน้ำหืนมันออก มันก็บ่หืนด้วยจ้ะ นี่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะเห็นบ่ น้ำหืนมันก็ออกแล้วมันก็ได้ที่แล้วจ้ะคั่นจนได้ที่แล้ว อ่ะไปล้างก่อนเด้อจ้ะไปล้างก่อน นี่หันมาทางพี่จ้ะ <laughs> เปิดน้ำล้างจ้ะ เปิดน้ำล้าง เปิดน้ำล้าง ปั้นออกมันสะเด็ดจ้ะเอาน้ำหื้นมันออกกินเลยจ้ะครึ่งช้อนน้อยๆเลยจ้ะนิดเดียวจ้ะแค่ปลายพอ นี่แหละเท่านี้แหละจ้ะ ใส่แค่นี้แหละแล้วก็เขาก็คั่น นี่เห็นบ่ คั่นไปจ้ะคั่นไป เดี๋ยวค่อยคั่นไปจากน้อยแล้วเขาเอาเข่าใส่จ้ะนี่เข่าเขาก็อยู่นี่จ้ะ ข้าวเจ้าเขาข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้จ้ะนี่มีข้าวเจ้าเขาเอาข้าวเจ้าใส่จ้ะ นี่ เดี๋ยวเด้อน้ำเขามาเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละจะเอาน้ำเขามาเพิ่มใส่น้ำจากน้อยใส่อัน ใส่ข้าวให้มัน บ่เหนียวปานใดจ้ะ น้ำเขามาเขาต้มไปแล้วก็อยู่ข้างๆนี่แหละจ้ะเตรียมไว้แล้ว คั่นไปจ้ะคั่นให้มันเข้ากัน ยายที่มากินส้มผักได้พี่น้อง <laughs> บ่ค่อยขาดเหียนดอกจ้ะ บ่ค่อยขาดเหียน สิ เฮ็ดไว้กินประจำเรื่อยๆส้มคะเนก็เฮ็ดเรื่อยจ้ะ มากินกับตำเจียวพริกเมียงตำส้มเน่ นั่นนี่โน่นนั่นล่ะจ้ะ อาหารบ้านนอกเขาน่ะ มีส้มผักมันก็แซ่บดี แม่นบ่ นี่จ้ะส้มผักก็บ่มีลวดลายอหย่างดอกง่ายๆ เสร็จสับไปแล้วจ้ะเห็นบ่นี่ออกมาแล้วจ้ะนี่ เป็นแนวนี้จ้ะ ชิมเบิ่งหน่อยเด้อ บ่เค็มหลายพอดีเลยจ้ะอมลอมพอดีเลย เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะน้องเขากับเปลี่ยนสำรับจ้ะเห็นบ่เปลี่ยนสำรับ อันนี้สำรับไว้คั่นส้มผักดีจ้ะ แล้วก็เลยเปลี่ยน เอาน้ำออกมาออก ต้องการใส่พัสดุ สีแดงแบบนี้จ้ะงั้นเราก็ปิดฝากลิ่นมันก็บ่ออกพี่น้อง ตอนที่มันเขาบ่ได้เป็นน่ะจ้ะยังมันเป็นเขาก็ ยังบ่ต้องใส่ตู้เย็นจ้ะ เขาก็ปล่อยไว้จาก มือสองมือก่อนให้มันเป็นเขาค่อยใส่ อัดใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ รอให้มันเป็นก่อน สองมือพอดี แต่ว่าคันหนาร้อนอยู่บ้านเฮาบ้านนอกเฮาน่ะจ้ะ มันก็เป็นไว้ นั่นก็ คั่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นรถก็ได้จ้ะแต่ว่าอยู่นี่อยู่อัน ฝรั่งเศสมันยังอัน มันหนาวจ้ะมันก็เลยบ่ค่อยเป็นไว้เห็นบ่ มันก็คมไว้แน่นๆจักหน่อย บ่ เสร็จออกมาแล้วจ้ะ เสร็จออกมาแล้วก็เติมน้ำ ที่เฮาเตรียมไว้เลยจ้ะน้ำเข้ามาที่เฮาเตรียมไว้ต้มสุกแล้วจ้ะ ใส่ไปเลยให้มันท่วมด้วยจ้ะ นี่ให้มันท่วมกับพอจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ นี่ เฮาก็ได้ส้มผักไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วเฮาแล้วจ้ะ ง่ายๆ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ส้มผักเฮาก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ นั่นล่ะ ตามนี้แหละจ้ะ พี่น้องเพื่อนๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนำเด้อจ้ะ สูตรนี้แซ่บ เฮ็ดไว้ติดบ้านไว้จ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ นี่จ้า พี่น้อง เฮาเบิ่งกัน ส้มผักมามื้อที่สองจ้ะ นี่มื้อที่สอง มาซิมกันเลยจ้ะ มาซิมกันเลย คนเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง พู้นเห็นบ่ ตาแซ่บบ่ <laughs> ยาย sisi คั้นส้มผักเลย คนบ่ คนเบิ่ง มันหนาวแล้วจ้ะ มันหนาวมันก็บ่ได้เป็นไว อยู่อันฝรั่งเศสมันหนาวแหมพี่น้อง เย็นจ่อยๆ มันก็เลยบ่ทันได้เป็นไวจ้ะ มันบ่คืออยู่บ้านเฮาดอก บ้านเฮามันร้อนมันก็เป็นไวจ้ะ มื้อนี้มื้อที่สองแล้ว ซิมก่อนเด้อ ก่อน ซิมก่อน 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 กำลังเริ่มสิเป็นจ้ะ แซ่บ ชิมอีกคำก่อนเด้อ มันหนาว มันหนาวโพด เย็นจ่อยๆ มันบ่ได้เป็นจ้ะ คันแม่นหน้าร้อนมันเป็นแล้วบัดเนี่ย ยังพันเป็นบ่ได้จ้ะ ต้องอีกมื้อนึงล่ะ กำลัง แต่ว่าก็กินได้อยู่ เพราะมันมัน เพราะแซ่บๆ นี่แหละจ้ะ แซ่บมากเลย ชิมอีกก่อนเด้อ แซ่บจ้ะ มื้ออื่นพอดี มื้ออื่นพอดีพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ส้มผักก็จบมาแล้วจ้ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดเด้อจ้ะ แซ่บ นี่แซ่บมากเลยจ้ะ เป็นแล้ว ยาย sisi ก็สิกินมื้อนี้ล่ะ <laughs> มันสองมื้อพอดีแล้วจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวอัน มันหนาว มันก็เลยบ่เป็นง่ายจ้ะ แต่ว่ามันก็กินได้แล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ส้มปานใด <laughs> ฝีมือเจ้าของ แต่ก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนี้นะ ผู้ใดอยากกินนะ สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย แซ่บ ชิมให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ นี่กะ มันเป็นแล้วกะ เฮาไว้เก็บไว้กินโดน เฮาก็ใส่กระปุก ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ แต่นี่บ่ต้องใส่ตู้เย็นยากจ้ะ เพราะหนาว ยังฝรั่งหนาวมากเลย มื้ออื่น ข่าวเขาว่าหิมะสิตก มื้อวันอาทิตย์ หิมะสิตก เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ฝากติดตามเด้อ <laughs> สิถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องน่ะ ต้องกดอันติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยาย sisi จ้ะ สิได้บ่พลาดคลิปดีๆ ยาย sisi สิพาเฮ็ดคลิปบ้านๆ พาเฮ็ดนี่โน่นนั่นจ้ะ ช่วงนี้ติดโควิดก็เบิ่งตามที่เฮ็ดได้แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้ะ <laughs> มันไปบ่ได้บ่ได้ก็กักตัวอยู่บ้านนะจ้ะ โควิดเขาก็ระบาด เขาก็ระบาดกัน เขาสิปิดเป็นเขตๆ เนี่ยพี่น้อง เขาล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ฮอด 6 โมงแลง 6 โมงแลงอันนี้ก็มิดจีรีแล้วจ้ะ เขตเริ่มมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้ว ใกล้สิฮอดหมู่บ้านยาย sisi อยู่แล้วจ้ะ นั่นล่ะ ก็เลยออกไปนี่ก็ยาก ไปซื้อกับข้าวก็ฟ้าวไปฟ้าวมา ค่ำมาก็ย้านเขาปรับจ้ะ คันเขาปรับมานี่ก็ เขตยาย sisi ตอนนี้คือยังฮอด 2 ทุ่มอยู่จ้ะพี่น้อง ยังเขาล็อกดาวน์ฮอด 2 ทุ่ม แต่ว่าคันเกินไปฮอด 2 ทุ่มกว่าอย่างนั้นตำรวจตรวจก็ถืกปรับเด้จ้ะ 135 ยูโรเด้ เฮาต้องระวัง เพราะว่าเงินมันหายากเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ เงินมันหายาก เฮาก็ต้องระวังจ้ะ บ่แน่ต่อไปนี่ เขาก็อาจสิล็อกดาวน์ต่อ ก็รอเบิ่งต่อไปจ้ะ แต่ว่ารัฐบาลเพิ่นก็ประกาศว่าพวกร้านอาหารก็ยังบ่ให้เปิดได้พุ้น ต้องรอสิ้นเดือนกุมภาพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง รอติดตามข่าวต่อไปจ้ะว่าสิเป็นแนวใด ยาย sisi ก็หยุดงานอีกพุ้นละจนว่าเดือนหน้าจ้ะ ยังอีกเดือนหน้ายังอีกโดนอยู่ มีเวลาเฮ็ดคลิปบ้านๆ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ <laughs> อย่าเบื่อกันเด้อ กินข้าวแน่ เฮ็ดแนวกินแน่ ตามสไตล์ยาย sisi นะจ้ะ สบายสบาย บ่ต้องซีเรียส เฮ็ดหยัง คิดอยากเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดคือจั่งนี่แหละจ้ะ คือจั่งคั้นส้มผักเฮานี่ล่ะ เห็นบ่ ส้มผักสูตรนี้แซ่บ อย่าลืมเฮ็ดติดบ้านติดตู้เย็นไว้เด้อจ้ะ เข้าท่า ละ รอฟังข่าวอีกต่อไปจ้ะว่าเหตุการณ์โควิดมันสิซาลงบ่ แต่ว่าคนมันแพร่เชื้อหลาย มันลำบากจ้ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเพื่อนๆ ก็พากันรักษาสุขภาพเด้อจ้ะ ไปทางใดก็ใส่หน้ากาก เจลล้างมือหยังก็ว่าไป นั่นล่ะ ยาย sisi ก็รักษาตัวคือกันล่ะจ้ะ <laughs> เนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าบ่เห็นโตเนาะพี่น้องเนาะ โตโควิดก็ได้ คันมันไต่งุ่มๆ มา คือหมัดคือหยังไงว่าเป็นแต่เด็ดโปะเด้เนาะ <laughs> อันนี้เขาบ่เห็นโตมัน แต่ว่ามันอยู่ไส นั่นล่ะ เนาะพี่น้อง ตามนี้แหละจ้ะ คนเฮาก็ได้ เฮาก็ป้องกันเอา ตามที่เฮาพอสิเฮ็ดได้เนาะจ้ะ นั่นล่ะ ถ้าผู้ใดติดเชื้อแล้วก็กักตัวอยู่บ้าน คือหมอเพิ่นบอกนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะ ตามนั่นจ้ะ หาหมอหาหยังรักษา กินยงกินยาไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละจ้ะ ยาย sisi ก็มาเปิดส้มผักให้เบิ่ง <laughs> คั้นแล้วก็ต้องมาเปิดให้เบิ่งล่ะพี่น้องเนาะ คันนั้นสิไปคั้นเฮ็ดหยังแม่นบ่ แต่ว่าสิกินมื้อนี้เด้นี่ สิกินกับอันตำเมี่ยง กับข้าวอิหยังว่าไป แต่ว่ามื้อนี้สิบ่เฮ็ดแนวกินให้พี่น้องกินดอกจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮ็ดกับข้าวหลาย เฮ็ดกับข้าวหลายก็กินบ่เบิด ก็เลยสิกินอันเก่า มื้อนี้ก็เลยสิเอาวิธีคั้นส้มผักมาสู่พี่น้อง ผู้ใดอยากก็เฮ็ดกินนำจ้ะ เท่านี้แหละพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ฮักยาย sisi ไว้เด้อจ้ะ ฮัก รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันล่ะ เฮ้ย เบิ่งจนจบเด้อ เบิ่งคลิปแบบเบิ่งบ่จบผู้นั้นเป็นหยังวะ เดี๋ยว ผู้ใดเบิ่งบ่จบผู้นั้นเป็นหนอนพี่น้อง อีหลีเด้ <laughs> บ้านเฮาเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิตั๋วคนนะ ตั๋วเด็กน้อยไว้ว่า ผู้ใดอัน อิหยังวะ ตะกี้เล่นจี้จับติ จังซี่ล่ะ สมัยเด็กน้อยนะจ๊ะ ตั๋วกันไว้ ก็แล่นนำก้นกันนะ ผู้ใดแล่นบ่ทันผู้นั้นเป็นหนอนซี้นะพี่น้อง ก็แล่นแข่งกันเด้พี่น้อง สมัยตะกี้ พวกเจ้าเคยเล่นบ่ ยาย sisi เคยเล่นแต่กับหมู่ แบบว่าแล่นแข่งกันเล่นจี้จับเล่นอีหยังซี้จ้ะ สมัยบ้านนอกเฮาอะ ม่วนเด้ เล่นไปกัน แล่นแข่งกัน ผู้ใดแล่นบ่ทันหมู่ผู้นั้นเป็นหนอนเด้พี่น้อง โอ้ย แล่นนั่นม่วนติ้วเด้จ้ะ แต่ว่าแล่นบ่ทันเขาเทื่อดอก อันนี้แล่นบ่เก่งจ้ะ <laughs> แล่นบ่เก่ง ไปแล่นออกกำลังกายอิหยังก็ไปแล่นนั่นกีฬาสีนี่ก็บ่ทันหมู่จักเทื่อจ้ะ จักเป็นหยังเป็นคนแล่นบ่เก่ง แต่ว่าเว้านี่เก่งจ้ะ เป็นคนมักเว้า <laughs> ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายพี่น้องสิเบื่อ เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งสิมานั่งเว้ากับพี่น้องจ้ะว่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบ สารทุกข์สุขดิบอิหยังซี้ล่ะจ้ะ บ้านๆ เนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ฮักสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นเว้าอีกหน่อยหนึ่งก่อนจะฟ้าว จะฟ้าว ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนจ้ะ ที่มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายจ้ะ ยาย sisi ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แล้วก็ยาย sisi สิพยายามปรับให้มันดีขึ้นจ้ะ พี่น้องสิได้อยากติดตามอยากเบิ่งจ้ะเนาะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อ ยามไปหาเห็ดเนี่ยม่วนอีหลีเด้ สิได้เบิ่งเห็ดเบิ่งหยัง ยาย sisi นี่สิมักออกบ้านไปนั่นไปนี่เด้จ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เฮาออกบ่ได้สะดวกก็อยู่ไปเนาะพี่น้อง อยู่บ้านไปกักตัวไปจ้ะ พอเฮ็ดหยังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดเบิ่งจ้ะ เอาส่ำนี้ละ เว้าหลายยายห่าง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย Merci à tout le monde นะ ผู้ใด mes amis français นะ si vous regardez fois mon vidéo, hein, et si ça t'arrête, vous regarde, hein, si ça t'arrête pas, et puis vous regardez pas, c'est pas obligé.
<laughs> J'ai fait vidéo là, c'est pour les Thaïs, Thaïlandais <laughs> เนาะพี่น้อง เฮ็ดให้บ้านเฮาเบิ่งจ้ะ ฝรั่งเฮาเขาก็บ่ค่อยมาเบิ่งเฮาดอกจ้ะ เขาบ่ค่อยมาเบิ่งเฮาดอก ซ่างเขาเถาะ เพราะว่าฝรั่งเขาสิรับบ่ได้ คือว่าการเฮากินข้าวเนี่ยจ้ะ เขาสิบ่มัก เขาสิบ่มักให้เฮากินข้าวให้คนเบิ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดให้คนไทยเฮาเบิ่ง บ่เบิ่งแล้วก็แล้วไป เห็นบ่ คนไทยนี่ต้องเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งกัน ฝรั่งบ่เบิ่งกันซ่าง คนไทยเฮาเบิ่งกัน ขนาดยาย sisi กินส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปกินนั่นมมไม้คือชาวบ้านชาวเมืองเขาสิกินแบบนั้น ฝรั่งนี่ว่าอีนี่มันเป็นบ้าละมั้ง คือสิว่าอยู่ดอก ก็แล้วแต่ แม่นบ่พี่น้อง เอาที่สบายใจเนาะ มักไผมักมัน มักอีฉันต่างหาก สไตล์ยาย sisi สบายสบาย เมนูก็บ้านๆ ตามที่เจ้าของอยากจ้ะ มื้อนี้ว่าคิดอยากหยังเฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาอยากพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดตามว่าต้องเฮ็ดนั่นนี่ให้พี่น้องเบิ่งเด้ บ่ อยู่กับเจ้าของจ้ะ เจ้าของอยาก อยากก็เฮ็ดกิน อยากกินแบบนั้นแบบนี้ก็แล้วแต่ใจจ้ะ มื้อนี้ก็สิบ่เฮ็ด มื้อนี้สิกินผัดกะเพรากบ เมื่อวานนี่กินปูม้า ยำปูม้าหลาย ก็เลยบ่มีเวลาสิกินผัดกะเพรากบจ้ะ ก็เลยสิอุ่นกินมื้อนี้ ตามนั้นเมนูยาย sisi ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เว้าหลาย อย่าลืมเบิ่งให้จบเด้อล่ะ บ่เบิ่งจบผู้นั้นไปนอนเด้ <laughs> เว้าเล่นซื่อดอกเนาะ เว้าเล่นตลกซื่อดอกนะ ขำๆ อย่าไปซีเรียส <laughs> คันผู้ใดเบิ่งจบก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณ แต่ว่าเบิ่งหยังก็เบิ่งต้องให้จบเด้ บ่ว่าตอนสุดท้ายเด้มันสิดีพี่น้อง การที่ว่าหนังนะเห็นบ่ มันสิจบแบบใดนะ ต้องตอนสุดท้ายเด้อจ้ะ เริ่มแรกกลางๆ อาจสิพอส่ำใดส่ำหนึ่ง แต่ว่าสิจบเนี่ย เฮาต้องรู้ว่าตอนจบสิเป็นแบบใด เฮาเบิ่งหนังเนี่ยเด้อจ้ะ เฮาเบิ่งเฮาต้องเบิ่งจนจบแม่นบ่ <laughs> แค่นั้นมันก็บ่รู้เรื่อง <laughs> ส่ำนี้นะจ้ะพี่น้อง บายบาย บายจ้ะ อย่าลืมเด้อ คอมเมนต์ข้างล่าง คอมเมนต์ข้างล่างในช่อง YouTube นะจ๊ะ สิกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์หยังให้กดในช่อง YouTube ด้วยจ้ะ ยาย sisi สิได้รู้ ในช่อง YouTube นะ กดลง เขียนลงคอมเมนต์ว่าดีบ่ดีจังใดจ้ะ จังใดนะจ๊ะ ดีบ่ดีจังใดนะ ยาย sisi สิได้ปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เข้าใจตามนี้จ้ะ บ๊ายบาย